วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องสี่ฤดูของเรา พร้อมแล้วมาฟังกันเลย ณป่ากว้างแห่งหนึ่ง ที่แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านเรือนใบไม้ มีเจ้ากระรอกตัวน้อยผู้ร่าเริง และสุนัขจิ้งจอกรักสงบตัวหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตห่างกันเพียงไม่กี่ต้นไม้ แรกเริ่ม พวกเขาแทบไม่รู้จักกัน กระรอกมักปีนต้นไม้ กระโดดเล่นตามกิ่งไม้สูง ส่วนสุนัขจิ้งจอกชอบนอนเงียบๆใต้ร่มเงาไม้ ฤดูใบไม้ผลิ วันหนึ่ง ในเช้าวันที่ดอกไม้เริ่มผลิบาน กลีบดอกสีชมพู ปลิวผ่านลม กระรอกน้อยเห็นสุนัขจิ้งจอกนั่งเงียบๆ จึงกระโดดลงมาทัก ท่านจิ้งจอกอยากมาดูดอกไม้บานบนยอดไม้ไหม สุนัขจิ้งจอกเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจ แล้วพยักหน้าเบาๆ ตั้งแต่นั้นพวกเขาก็เริ่มใช้เวลาร่วมกัน กระโดดไปตามกิ่งไม้ ชมผึ้งเก็บน้ำหวาน และหัวเราะกับกลีบดอกไม้ที่ติดขน เจ้ารู้ไหม จิ้งจอกพูด ขณะนั่งใต้ต้นซากุระ ข้าไม่เคยเห็นฤดูใบไม้ผลิงดงามเท่านี้มาก่อน ฤดูร้อน เมื่อแสงแดดเริ่มแรงขึ้น และเสียงจักจั่นดังคลอทั้งวัน ทั้งสองออกผจญภัยในป่าลึก กระรอกน้อยพาเพื่อนไปยังลำธารหลับ น้ำใสเย็นที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ พวกเขาเล่นน้ำด้วยกัน วิ่งไล่เงาแมลงปอบบนพื้นน้ำ และนอนหลบแดดใต้ต้นเฟิร์นใหญ่ ร้อนจนแทบหายใจไม่ออกเลย กระรอกพูดขณะนอนหอบ แต่ก็มีความสุขที่สุดเลยล่ะ จิ้งจอกยิ้ม บางทีความสุขก็อยู่ในรอยยิ้มเล็กๆ แบบนี้แหละ ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีจากเขียว เป็นแดง เหลือง ส้ม ทั้งป่าราวกับถูกระบายด้วยพู่กันยักษ์ พวกเขาเก็บลูกโอก เก็บถั่วซ่อนไว้ในโพรง บางครั้งก็นั่งฟังเสียงใบไม้ร่วงเงียบๆ วันหนึ่งกระรอกพูดขึ้นว่า พอใบไม้หมดต้นเมื่อไหร่ ทุกอย่างก็ดูเงียบไปหมดเลย สุนัขจิ้งจอกมองขึ้นไปบนกิ่งไม้ แต่เจ้ารู้ไหม ถึงต้นไม้จะไม่มีใบ แต่รากยังอยู่ข้างใต้ และเรายังอยู่ข้างกัน ฤดูหนาว เมื่อหิมะโปรยกลายลงมา ทั้งป่ากลายเป็นสีขาวโพลน สัตว์หลายตัวหลบเข้าโพรงเงียบงัน กระรอกซุกตัวอยู่ในโพรงอบอุ่น พร้อมอาหารที่สะสมไว้ ส่วนสุนัขจิ้งจอกกลับหายไปจากสายตา กระรอกเฝ้ามองทุกวัน แต่ไม่พบเขาเลย แม้แต่รอยเท้าบนหิมะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่หิมะตกหนัก กระรอกได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เจ้าหนูข้ากลับมาแล้ว สุนัขจิ้งจอกยืนเปียกปอนตรงทางเข้าโพรง หอบหายใจ แต่ยิ้ม กระรอกกระโดดเข้าไปกอด ข้าคิดถึงท่าน พวกเขานั่งข้างกัน ท่ามกลางเสียงลมหนาว และแสงไฟจากผลเรืองแสงเล็กๆ ในโพรง เมื่อฤดูใหม่จะเริ่มอีกครั้ง เมื่อหิมะเริ่มละลาย และยอดหญ้าเขียวเริ่มโผล่จากพื้นดิน กระรอกนั่งบนกิ่งไม้ เห็นดอกไม้เริ่มบาน อีกไม่นาน ฤดูใบไม้ผลิก็จะกลับมา มันพูดเบาๆ สุนัขจิ้งจอกพยักหน้า และเราก็จะอยู่ด้วยกันอีกฤดูหนึ่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในทุกฤดูของชีวิต หากมีใครสักคนเดินเคียงข้าง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร หัวใจก็ยังอบอุ่นเสมอ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ